สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ตองก็อยู่ที่คอนโดอัตตาคีรีมายาเขาใหญ่นะคะ ที่นี่นะคะตั้งอยู่ที่ตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะ อย่างที่ใครๆก็รู้กันดีนะคะว่าเขาใหญ่เนี่ยเป็นที่ที่บรรยากาศและอากาศดีมากนะคะ โอโซนเนี่ยติดอันดับเจ็ดของโลกเลยค่ะ โหลมพัดเย็นสบายเลยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะ ส่วนด้านหลังตองนะคะ จะเป็นวิวทะเลสาบและวิวภูเขานะคะ เดี๋ยวเดินตามมาทางนี้นะคะ ตัวคอนโดนะคะที่ตองอยากจะพาทุกคนมาดูนะคะ อยู่ด้านนี้เลยนะคะนี่เลย ซึ่งคอนโดของเรานะคะ ตัวบริเวณห้องเนี่ยระเบียงห้องนะคะ จะหันหน้าไปทางเป็นวิวทะเลสาบนะคะ แล้วเป็นวิวเขาใหญ่แบบนี้เลยค่ะ ต้องพาขึ้นมาข้างบนนะคะ ตรงนี้ค่ะอยู่ตึก แปด ชั้น สาม นะคะ เป็นชั้นที่วิวสวยมากๆนะคะ นี่เลยนี่เบอร์ห้องนะคะ แปดสามศูนย์ห้า ค่ะ เปิดเข้ามาเลยนะคะ เข้ามานะคะก็จะเจอกับห้องนั่งเล่น living room นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ มีโต๊ะทานอาหาร แล้วก็มีชุดครัวที่ถูก built in ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เฟอร์นิเจอร์ครบค่ะ มีตู้เย็นให้พร้อมนะคะ ซิงค์ล้างจานค่ะ สามารถทำอาหารเล็กๆน้อยๆได้นะคะ ตรงนี้นะคะเข้ามานะคะในห้องนะคะ ห้องของเราค่ะมีไซส์ หกสิบเก้า ตารางเมตรนะคะ เห็นไหมคะมองออกไปข้างนอกนะคะ ก็จะเป็นวิวทะเลสาบเลยนะคะ เป็น lake นะคะ แล้วก็เป็น mountain view นะคะ วิวภูเขาค่ะ เปิดเข้ามานะคะ ถัดจากห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนจะอยู่ด้านนี้นะ และห้องน้ำจะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ ห้องน้ำก็จะมีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะคะ แล้วก็ rain shower ชักโครกอยู่ด้านนี้นะคะ อันนี้ที่แขวนผ้านะ ห้องน้ำค่อนข้างใหญ่นะคะ ในส่วนของห้องนอนนะคะ จะติดกับระเบียงเลย ระเบียงของเรานะคะ กว้างมากๆค่ะทุกคน นี่เลย ออกมานะคะก็จะมีในที่นั่งเล่นตรงนี้นะคะ ทิวได้ เป็นวิวทะเลสาบค่ะ สวยมาก อย่างที่บอกนะคะว่าเขาใหญ่เนี่ยเป็นเมืองที่ไม่ไกลจากกรุงเทพเนาะ เดินทางมาแค่ประมาณ สอง ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ เดินทางค่อนข้างสะดวกมากๆนะคะ ตอนนี้เส้นทางการเดินทางเนี่ยก็ดีมากๆเลยนะคะ คนเนี่ยส่วนใหญ่คนกรุงเทพนะคะ นิยมที่จะมาซื้อบ้านพักตากอากาศที่นี่ซื้อคอนโดตากอากาศที่นี่นะคะ เพราะว่า มันน่าอยู่จริงๆค่ะ ต้องอยากแนะนำที่นี่จริงๆนะคะ คอนโดอัตตาคีรีมายาเขาใหญ่ค่ะ อากาศดีมากๆนะคะ บอกเลยว่า ต่อไปเนี่ยคนอาจจะต้องหาซื้ออากาศนะคะ เพื่อ ให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะคะ และที่นี่นะคะยังสะดวกปลอดภัย มีระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ เดินทางสะดวกและยังใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากมายนะคะ เดินทางไปอุทยานเขาใหญ่ก็ไม่ไกลนะคะ ใกล้ร้านอาหารต่างๆมากมายนะคะ ด้านหน้าคอนโดนะคะ ด้านหน้าโรงแรมแห่งนี้นะ ก็จะเป็นครัวกำปั่นค่ะ เขาใหญ่นะคะ เป็นร้านอาหารชื่อดังของที่นี่เลยนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนบริเวณข้างล่างนะคะ เป็นทางเดินสามารถเดินเล่นได้อย่างสบายๆนะคะ ทั้งเช้าและเย็นเลยนะคะ เพราะว่าอากาศดีตลอดทั้งวันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนได้ดูภายในห้องแล้ววิวด้านบนแล้วนะคะ ชอบไหมคะโหมันเหมือนโดนมนต์สะกดจริงๆนะคะ อยู่ที่นี่ ถ้าท่านใดนะคะ ชอบที่นี่สนใจนะคะ ติดต่อตองได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ สามารถโทรมาได้ตลอดนะคะสำหรับวันนี้ตองขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ